ทั้งลมทั้งฝนนะจ๊ะ ขาวโพลนหมดแล้วจ้า นะคะ ให้ชมบรรยากาศค่ะ ดูค่ะนะคะ ดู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  ดูเลย นี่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 โอ้ยลม โอ้ยดูดูลมดูลม ดูค่ะลมจ้า โอ้ย หาให้ชมบรรยากาศนะจ๊ะลมนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ มาทีนึงก็แบบนี้นะคะภาคใต้นะคะ มาทีเป็นละลอกละลอกนะคะ นะคะภาคใต้ค่ะนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ เนี่ยดูลมมาทีนึง นะคะ รถก็ยังวิ่งอยู่เหมือนเคยค่ะนะคะทั้งที่ฝน ตกมีลมนะคะ ฟังเสียงฝนไปด้วยเนาะ นะคะ โอ้เอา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  <laughs> ลุ้นลุ้นกับลมนะคะ โอ้ นี่แหละค่ะนะคะภาคใต้จะมาแบบนี้นะคะนู่นนะคะ ยอด ยอดยางนะคะโอนเอ็นตามลมเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ สายลมโบกพิวโบกพิวปิวลอยละลอง <laughs> นะร้องเพลงนี้ได้หรือยังเนาะ นะคะ ก็ชมบรรยากาศเนาะ อ่าหยุดแล้วนะคะเดี๋ยวก็มาอีกค่ะมาเรื่อยๆนะคะนี่เห็นไหม ดูค่ะนะคะ นี่ยังไม่แรงเท่าไหร่เนาะ ก่อนที่แหม่มจะขึ้นกล้องโอ้ มาแบบ วูบเดียวนะคะ เขาจะมาทีละวูบทีละวูบนะคะไม่ได้มาพร้อมกันนะคะ ดูค่ะ ต้นยางก็โอนเอ็นอยู่แบบนี้ละค่ะนี่นะ นะคะ ฝนหยุดแล้วนะคะ ไม่รู้จะมาอีกระลอกหรือเปล่าแต่ลมยังไม่หยุดนะคะยัง ยังพัดอยู่นะคะ นะคะ ต้นยางก็ยังโอนเอ็นอยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะ โอ้โห โอนเอ็นเหมือนเดิมค่ะต้นยางนะ น่าจะหยุดแล้วมั้ง นะคะ คือเขาเนี่ยจะมาเป็นละลอกนะคะฝ่ายนู้นนี่ ฝ่ายนู้นยังยังโอนเอ็นไม่หยุดเลยนะคะ นะคะ ฝ่ายด้านหลังโน้นยังโอนเอ็นไม่หยุดนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยเขายังโอนเอ็นอยู่นะคะนี่ดูค่ะ นะคะ โน้นดูดูดูนะคะดูนะคะ นี่ขนาดฝนหยุดแล้วนะคะลมยัง ทำงานอยู่ค่ะดูค่ะ นะคะ อ้าวฟ้ามาแล้วนะคะ เสียงฟ้ามาแล้วค่ะ นะคะ นี่แหละเนาะภาคใต้นะคะจะเป็นแบบนี้แหละค่ะนะคะ ถ้ามีฝนก็ต้องมีลมนะคะ นะคะลมมาก่อนนะคะฝน ลมแรงกระโชกมาก่อนนะคะแล้วก็ฝนตามมา แล้วก็จะหยุดหายไปอย่างนี้แหละค่ะ ต้นยางก็โอนเอ็นไปตามลมนะคะ นี่ดูเห็นไหมเห็นไหมมาจะจะมาเป็นทีละลอกละลอกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะโอนเอ็นแบบนี้นะคะต้นยางนะคะ ค่ะ โอเคค่ะถ่ายมาให้ชมเนาะ นะคะ ธรรมชาติของทางภาคใต้ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะนะคะ บ๊ายบายค่ะ